ครับสวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนสำหรับคลิปนี้เป็นทางเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือสุดในขณะนี้ครับใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้ผมเชื่อว่าตอบโจทย์คนกลุ่มนี้อย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้เป็นประเด็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายเหมือนเดิมนะครับก็มีประเด็นของเจดอนซานโชแฮร์รี่เคนรวมไปถึงทางอเล็กซิสซานเชสด้วยนะครับเราจะมาคุยกันในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงก็รบกวนกดติดตามแล้วก็กดระฆังหรือว่ากดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับเริ่มที่ข่าวของเจดอนซานโชครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับนำโดยทางฮันส์โยคิมวัตเคซึ่งเป็น ซี อี โอ สโมสรของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะปล่อยหรือว่าจะขายทางเจดอนซานโชออกไปนะครับโดยที่ไม่อยากที่จะรั้งตัวนักเตะที่ไม่มีใจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางเจดอนซานโชก็แสดงท่าทีชัดเจนครับว่าอยากจะย้ายออกจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยที่สถานีปลายทางของเขาก็จะไปอยู่ที่พรีเมียร์ลีกหรือว่าจะลีกอื่นๆก็ตามทีแต่จะไม่ค้าแข้งอยู่ในที่บุนเดสลีกาเยอรมันกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปอีกแล้วนะครับซึ่งฮันส์โยคิมวัตเคก็ยืนยันเลยนะครับว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พร้อมขายแต่ขอให้มันได้ค่าตัวที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับการที่จะต้องปล่อยเพชรเม็ดงามรายนี้ออกไปให้กับทีมอื่นๆนะครับโดยที่แน่นอนครับทุกคนคงทราบดีว่าทางดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ต้องการที่จะปล่อยแล้วก็ตั้งราคาค่าตัวของทางเจดอนซันโชเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์แต่ตัวเลขเนี่ยจะไม่ต่ำกว่านี้หรือว่าจะไม่สูงกว่านี้อย่างแน่นอนครับโดยที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์บอกว่าขอแค่ว่าใครที่ต้องการจะได้มีใจและก็กล้าจริงๆในการที่จะยื่นข้อเสนอมาซื้อตัวเจดอนซานโชครับเพราะดอร์ทมุนด์ยืนกรานแล้วนะครับว่าจะไม่ขายราคาถูกกว่านี้อย่างแน่นอนคือจะไม่มีราคา เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แต่จะต้องหลักร้อยล้านปอนด์เท่านั้นแต่จะไปจบอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ต้องไปว่ากันแน่นอนครับมันแพงแน่สำหรับค่าตัวนักเตะคนคนหนึ่งที่ต้องไปเสียหรือว่าจ่ายค่าตัวหลักๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์ประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทางเจดอนซานโชเนี่ยเป็นนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วมีแววที่จะเป็นสตาร์ดังอยู่ในระดับเคียงข้างพวกเนย์มาร์เมสซี่โรนัลโดได้เลยนะครับคือฝีเท้าความสามารถเป็นที่ยอมรับในวงกว้างอายุยังน้อยแต่ จิตใจแกร่งเกินวัยแล้วคุณคงได้เห็นแล้วครับว่าน้อยครั้งนะครับที่จะมีเด็กดาวรุ่งวัยเพียงน้อยนิดนะครับที่จะย้ายออกจากลีกในประเทศตัวเองเพื่อที่จะไปค้าแข้งลีก ยุโรปนะครับน้อยมากคือนักเตะอังกฤษส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยอยากจะย้ายออกจากประเทศตัวเองนะครับไม่งั้นเนี่ยจะเสียทรงหรือว่าเสียศูนย์ไปได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าเจดอนซานโชไม่กลัวเขาเชื่อมั่นในฝีเท้าความสามารถของตัวเองครับแล้วก็เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการที่ไปเตะกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นทีมใหญ่ด้วยของในลีกเยอรมันเนี่ยเขาทำมันได้ดังนั้นครับการที่จะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์เนี่ยเราไปอยู่กับทีมใหญ่ๆอื่นๆเขาก็พร้อมที่จะรับความท้าทายตรงนี้นะครับนั่นคือสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ นักเตะที่ดีควรจะต้องมีเจดอนซานโชมีแบบนั้นคือ character ห้าวหาญฮึกเหิมแล้วก็ไม่กลัวอุปสรรคขวากหนามใดๆที่ขวางอยู่ตรงหน้านะครับเขาพร้อมที่จะฝ่าฟันแล้วก็ท้าทายมันแล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะครับที่จะก้าวเข้าไปอยู่ในระดับสูงกว่าเดิมในแต่ละปีแต่ละปีนะครับดังนั้น เราต้องติดตามดูให้ดีนะครับว่าสุดท้ายแล้วเจดอนซานโชจะไปอยู่ที่ไหน มีหกทางเลือกให้เจดอนซานโชได้เลือกอนาคตของตัวเองครับอนาคตแรกครับด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นณตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะต้องมีการติดต่อเจรจาซื้อขายกันนะครับดังนั้น มันก็มีโอกาสมีมุม ที่เจดอนซานโชจะอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อ แต่ก็ยังเป็นมุมที่ยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าดูจากความมุ่งมั่นของเขาดูจากความต้องการของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะยกระดับตัวเองคือไปเล่นอยู่ในทีมที่ใหญ่กว่าหรือว่าจะเป็นลีกที่มันดูยากกว่าในลีกเยอรมันนะครับแน่นอนครับลีกที่อยู่เหนือเยอรมันเนี่ยก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ลาลิกาสเปนเป็นสองเส้นทางที่เจดอนซานโชจะต้องเลือกนะครับข้อแรกดังนั้นการที่ได้อยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อเนี่ยมันมีมุมก็จริงแต่มุมยังน้อย ข้อที่สองครับไปอยู่ในฝั่งสเปนนะฮะ ทีมแรกเลยที่เราต้องพูดถึงครับคือเรอัลมาดริดมีข่าวเหมือนกันครับว่า ทางราชาชุดขาวต้องการได้ตัวเจดอนซานโชไปร่วมทีมเพราะว่ามอนิเตอร์ฝีเท้าความสามารถแล้วก็พัฒนาการของเจดอนซานโชมาโดยตลอดครับเพียงแต่ว่าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยมันต้องแข่งกับ ตัวเลือกอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น วินิซิอุสจูเนียร์นะครับหรือว่าจะเป็นเอเดนอาซานะครับก็ต้องมาดูว่าเรอัลมาดริดต้องการสิ่งนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าสิ่งที่ เรอัลมาดริดต้องการมาโดยตลอดคือการซื้อตัวกิเลียนเอ็มบัปเป้บางทีทางราชาชุดขาวจะมองว่าถ้าจะเอาเจดอนซานโชแล้วเพิ่มเงิน อีกสักประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์แล้วได้ตัวกิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยบางทีราชาชุดขาวบอกว่าเอาเอ็มบัปเป้ดีกว่าเพราะเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ อยากจะมาอยู่กับราชาชุดขาวอยู่แล้วทุกคนคงทราบดีนะครับดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งเส้นทางที่เจดอนซานโชอาจจะไปไม่ถึงก็ได้สำหรับในตัวของ ราชาชุดขาวนะครับทีนี้มาตัวเลือกที่สาม ก็คือบาร์เซโลนาก็มีข่าวเหมือนกันครับว่าบาร์ซ่าก็ต้องการแสดงความสนใจในตัวเจดอนซานโชครับเพียงแต่การไปเล่นที่นู่นน่ะบอกเลยว่ามัน มันต้องดิ้นรนยกกำลังสองครับคือไม่ใช่แค่ว่าคุณมีฝีเท้าดีความสามารถมีนะครับแต่คุณต้องเข้ากับสไตล์การเล่น character ของทีมบาร์เซโลนาให้ได้และคุณต้องเข้ากับ หัวเรือใหญ่หรือว่าหัวหน้าใหญ่อย่างเช่น ลิโอเนลเมสซี่ให้ได้นะครับอย่างเช่นอ่ะอองตวนกรีซมัน เก่งขนาดไหนอันนี้เก่งอยู่แล้วครับแต่เมื่อคุณ ไม่มีความสัมพันธ์อันดีกับทางเมสซี่เข้ากับ สไตล์การเล่นหรือว่าแนวทางการทำงานของเมสซี่ไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเมื่อคุณไปอยู่ที่นั่นคุณต้องยอมรับให้ได้นะครับว่าคุณจะกลายเป็นนักเตะธรรมดาทันทีเพราะนักเตะที่ไม่ธรรมดาเนี่ยก็จะมีให้เพียงแค่ เมสซี่คนเดียว คนที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกับทางเมสซี่ได้ก็อาจจะเป็นเนย์มาร์นะครับแล้วก็เห็นมีข่าวว่าบาร์ซ่าก็ต้องการตัวเนย์มาร์มากที่สุดเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ ดูแล้ว เคสของเจดอนซานโชจะไปอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ย อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวแล้วมันไม่ได้เป็นจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทั้งฝั่งของเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนามันถือว่าเป็นสองทีมสองสโมสร ยกระดับขึ้นหิ้งเลยนะครับเพราะว่าจุดสูงสุดของนักเตะคือต้องย้ายไปอยู่กับสองทีมนี้เท่านั้นอันนี้แต่ว่าในตัวของเจดอนซานโชบอกว่าอาจจะเร็วเกินไปเขาอยากจะไปอยู่กับ ในพรีเมียร์ลีกมากกว่าหรือเปล่าอันนี้ต้องจับตาดูครับทีนี้มาดูข้อที่สี่ ตัวเลือกของเจดอนซานโชคืออะไรครับ แน่นอนครับ ชื่อของแมนยูเนี่ยอันเนี้ยเป็นชื่อที่หลายๆคน กำลังจับตามองครับเพราะว่าถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่ได้ได้ตัวเจดอนซานโชไปร่วมทีม แมนยูต้องการปีกขวา และพวกเขามีพร้อม ทั้งเรื่องของเม็ดเงินที่จะจ่ายค่าตัว เรื่องของค่าเหนื่อยที่จะเปย์ให้กับตัวนักเตะ แล้วมีสามารถที่จะสวมใส่เบอร์เจ็ดระดับตำนานของปีศาจแดงได้ นะครับแล้วก็คุณการันตีเป็นตัวจริงได้เลยเพราะว่าตำแหน่งปีกขวาเนี่ยน้อยมากนะครับที่จะมีคู่แข่งอยู่ในระนาบเดียวกันกับทางเจดอนซานโชนะครับมองแล้วนะครับแมนยูเนี่ยมีโอกาสมากถ้าลุยจริงๆส่วนข้อที่ห้า อยู่กับเชลซีนะครับเชลซีก็ตกเป็นข่าวกับทางซานโชเหมือนกันอาจจะมีบางข่าวบางแหล่งบางสำนักที่บอกว่า เชลซี ถอนสมอและไม่เอาตัวซานโชและเพราะว่าค่าตัวแพงเกินไปแต่อย่าลืมนะครับ เสี่ยหมีถ้าจะเอาจริงๆเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเงินเหมือนกันคือเวลาที่เขาจะเปย์ให้กับนักเตะคนไหนเขาก็พร้อมที่จะเปย์แบบ ไม่ได้คิดชีวิตด้วยนะครับคือพร้อมที่จะสู้เพื่อที่จะเอานักเตะคนนี้เข้ามาอยู่กับทีมให้ได้นะครับแล้วก็ใช้เวลา ระยะอันสั้นเท่านั้นถ้าหากว่าเชลซีอยากจะได้ใครนะครับทีนี้เชลซีเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตาถ้าหากว่ามีการยื่นข้อเสนอมาจริงจังนะครับคือเชลซีเนี่ย เป็นทีมที่เจดอนซานโชเชียร์มาตั้งแต่เด็ก แล้วเป็นบ้านเกิดของเจดอนซานโชด้วยนะครับแล้วถ้าเจดอนซานโชย้ายไปอยู่เชลซีอยู่กับทีมใหญ่ มีบารมีพอตัวในการที่จะแย่งแชมป์ นะครับ มีทั้งเงินทั้งกล่องคือค่าเหนื่อยค่าแรงแต่ละสัปดาห์อันนี้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วไปอยู่ที่เชลซีแล้วเนี่ยโหบอกเลยว่ามีโอกาสเป็นตัวจริงด้วยขยับเอาไฮคิมซีเยกเป็น playmaker และด้านซ้ายมีคริสเตียนพูลิซิช ข้างหน้าก็จะเป็นทางแทมมี่อับราฮัมเห็นไหมครับมันก็จะมีความยืดหยุ่นในเรื่องของแท็กติกด้วย อันนี้น่าสนใจมากสำหรับเคสของเชลซีนะครับส่วนข้อสุดท้ายอยู่กับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นทีมที่ไม่ได้เป็นตัวเต็งนะครับเพราะว่าการที่ลิเวอร์พูลจะต้องไปจ่ายเงิน ค่าตัวให้กับตัวนักเตะสักคนหนึ่งหลักๆร้อยล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องยาก นะครับแต่ถ้าลิเวอร์พูลเห็นว่า นักเตะคนนี้คุ้มค่าจากการลงทุนหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วยังไงอะแต่ว่าสามารถที่จะต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่างนะครับอายุการใช้งานก็อีกยาวไกลแล้วก็เป็นนักเตะที่ถ้าเข้ามาแล้วสามารถสร้าง Impact ได้เลยเนี่ยบางทีลิเวอร์พูลอาจจะกล้าจ่ายก็ได้ แล้วก็แน่นอนครับลิเวอร์พูลยุคนี้ มีโอกาสสูงในการที่จะประสบความสำเร็จอยู่ในมือที่ปลอดภัยอย่างเจอร์เก้นคล็อป บางทีเจดอนซานโชบอกว่าเออน่าสนใจนะเพียงแต่เขาก็ต้องไปแย่งตัวจริงกับทางฟีมิโนซาร่าและมาเน่อาจจะมีติโมแวร์เนอร์อีกคนหนึ่งด้วยนะครับในอนาคตข้างหน้าแต่สิ่งที่เจดอนซานโชอาจจะไม่ได้รับจากทางลิเวอร์พูลก็คือเรื่องของค่าแรงค่าแรงเนี่ย ทางลิเวอร์พูลเขามีเพดานค่าเหนื่อยอยู่แล้วนะครับ คือแน่ๆแหละถ้าเจดอนซานโชย้ายอยู่กับทางลิเวอร์พูลเนี่ย จะรับค่าแรงน้อยกว่าที่รับกับทางแมนยูแล้วก็เชลซีอย่างแน่นอนอันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าเจดอนซานโชจะเลือกไปทางไหนแต่ผมมองว่ามีแนวโน้มสูงมากนะครับที่เจดอนซานโชจะมาอยู่ที่พรีเมียร์ลีกจะไปอยู่ที่ไหนนั้นไว้ติดตามกันอย่างระทึกหัวใจก็แล้วกันนะครับแต่ดูแล้วตัวเต็งก็ไม่พ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขึ้นอยู่กับว่าแมนยูจะ ลงไม้ลงมือจริงจัง มากน้อยเพียงใดนะครับในเคสนี้นะครับอันนะครับนั่นคือเรื่องของซานโชครับทีนี้มาดูในเคสของ แฮร์รี่เคนกันบ้างแฮร์รี่เคนครับกองหน้าตัวเก่งของสเปอร์นะครับก็แน่นอนครับช่วงที่ผ่านมาในตรงเป็นข่าวว่าอยากจะ ตรงเป็นข่าวในการย้ายทีมมาโดยตลอดครับคือ แฮร์รี่เคนกับสเปอร์นะครับยังคงไร้เรื่องของ trophy trophy เป็นสิ่งที่แฮร์รี่เคนต้องการจะได้คือเขาให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความทะเยอทะยานสูงมีความมุ่งมั่นต่อการที่จะประสบความสำเร็จครับไม่ใช่ว่าเขาไม่รักตอนนั้นสเปอร์เนี่ยเขารักมากรักสุดหัวใจเลยเพราะว่าอะไรครับ แฮร์รี่เคนมาอยู่กับทางสเปอร์ตั้งแต่ในปี สองพันสี่ สมัยยังเป็นดาวรุ่งครับแล้วก็กระเสือกกระสนริ้นรนตัวเองนะครับเพื่อที่จะมาเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่ของสเปอร์ให้ได้ครับจนกระทั่งมาทำได้สำเร็จในปี สองพันสิบเอ็ด เขาได้ลงสนามอย่างเป็นทางการกับในทีมชุดใหญ่นะของทางฝั่งสเปอร์ในปี สองพันสิบเอ็ด ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พัฒนาตัวเองจนกลายเป็นตัวหลักที่สเปอร์ขาดไม่ได้เป็นดาวซัลโวเป็นดาวยิงเป็นเครื่องจักรจอมถล่มประตู ขึ้นชั้นเป็นกัปตันทีมนะครับได้ติดทีมชาติอังกฤษก็ตอนที่อยู่กับสเปอร์นี่แหละ แต่จากปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมาถึงปีนี้ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ย ผ่านมาแล้วกี่ปีครับ แฮร์รี่เคนยังไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์กับสเปอร์ได้เลย แล้วตอนนี้ครับ เขาก็ไม่ได้เป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นแล้วนะฮะเขาอยู่ในช่วง peak ของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ สิ่งเดียวที่เขาต้องการก็คือการคว้าความสำเร็จครับเกือบทำได้ในตอนที่ ลงเตะในนัดชิงชนะเลิศในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับทางลิเวอร์พูลในวันนั้นครับเขาพยายามสุดชีวิตและในการที่จะพาสเปอร์เนี่ยได้คว้าแชมป์รายการใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งคือถ้าบอกว่าถ้าสเปอร์คว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้สักครั้งหนึ่งบอกเลยว่าเป็นไก่ติดปีกอย่างแน่นอนแต่กลายเป็นว่าประสบความล้มเหลวนะครับแล้วก็ตอนนี้สเปอร์ก็กลายเป็นอีกหนึ่งทีมไปเลยนะครับคือไม่เหมือนเดิมแล้วดังนั้น แฮร์รี่เคนก็ให้สัมภาษณ์ว่าต่อให้ เขามีความรักมีความศรัทธามีความเคารพ ในตัวสเปอร์มากน้อยเพียงใดครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการมาโดยตลอดครับก็คือในเรื่องของความสำเร็จการคว้า trophy ประดับชื่อเสียงและวงตระกูลให้กับตัวเองครับคือเขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นนักเตะของสเปอร์แล้ว ไม่ได้แชมป์อะไรเลยในชีวิตการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเขาไม่ได้ต้องการเป็นแบบนั้นคือเขาเลยบอกเลยว่าถ้าหากเขารู้สึกว่าสเปอร์กำลังถอยหลังลงคลองรู้สึกว่าสเปอร์เป็นทีมที่ไกลเกินกว่าที่จะคว้าแชมป์ได้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปทันทีครับเมื่อให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกเลยนะครับว่าทำให้แมนยูไนเต็ดแล้วก็เรอัลมาดริดหูผึ่งทันทีแม้กระทั่งเป็นทีมยูเวนตุสที่เคยตกเป็นข่าวนะครับว่าอยากจะได้ตัวแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้าเพราะว่าต้องการที่จะเข้ามาผนึกกำลังกับทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในการที่จะครองความยิ่งใหญ่ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแล้วก็ก้าวเข้าไปอยู่ในการเป็นแชมป์ยุโรปให้ได้นะครับดังนั้นครับการพูดของแฮร์รี่เคนมันเป็นการเตือนสำหรับสเปอร์นะครับถ้าหากว่าต้องการที่จะได้แชมป์เนี่ยในซัมเมอร์นี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะต้องลงทุนครั้งใหญ่เพื่อที่จะให้แฮร์รี่เคนเนี่ยรู้สึกว่าสเปอร์มีความพยายามมีความทะเยอทะยานมากพอในการที่จะพาสโมสรนะครับก้าวเข้าสู่ในการที่จะเป็นหนึ่งในทีมที่จะลุ้นแชมป์ได้เต็มตัวนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพาให้เสียวแล้วก็เลี้ยวจากแบบนี้แฮร์รี่เคนบอกว่ารับไม่ได้แล้วเขาขอสักทีหนึ่งขอในการเป็นแชมป์ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับบอกเลยว่าถ้าเป็นในช่วงนี้ช่วงที่แฮร์รี่เคนกำลังลังเลอยู่นะครับแมนยูไนเต็ด เรอัลมาดริดต้องฉกฉวยโอกาสตรงนี้เข้ามาพูดคุยกับทางสเปอร์ว่าคุณพร้อมจะขายไหมแล้วนักเตะอยากจะย้ายหรือเปล่านะครับคือต้องมาเปิดฉากเจรจาเบื้องต้นแล้วว่าแฮร์รี่เคนจะเป็นอย่างไรจะบอกเลยนะครับว่าถ้าหาก แมนยูได้ตัวแฮร์รี่เคนไปนะฮะโอ้โห พีคแน่นอนนะครับเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้นะครับเพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยดูแล้วค่อนข้างโอเคและเหลือแต่ปีกขวาและกองหน้าตัวเป้าเท่านั้นนะครับเช่นเดียวกันกับทางเรอัลมาดริดถ้าหากมาดริดนะครับได้ตัวแฮร์รี่เคนไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับว่าเป็นตัวตายตัวแทนของคาริมเบนเซม่าในระยะยาวแล้วเรอัลมาดริดจะน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนั่นคือเคสของแฮร์รี่เคนที่จะต้องติดตามกันต่อสำหรับสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนกับทางสเปอร์นะครับมาปิดท้ายกันที่การทำนายอนาคตของอเล็กซิสซานเชสครับโดยที่อเล็กซิสเนี่ยตอนนี้ทุกคนคงทราบดีว่าเป็น สมบัติของทางอินเตอร์มิลานครับแต่ว่าในฐานะยืมตัว แต่การค้าแข้งในฐานะยืมตัวของทางอเล็กซิสกับทางอินเตอร์มิลานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวสำรองครับเนื่องจากว่าทางอันโตนิโอคอนเต้นะครับเลือก โรเมลูลูกากูกับทางเลาตาโรมาร์ติเนสเป็นตัวจริงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยอเล็กซิสก็ได้เพียงแค่เป็นตัวสำรองแล้วผลงานของแนวรุกชิเลียนนะครับหรือว่าแนวรุกชิลีเนี่ยที่ลงเล่นในลีกอิตาลีนะครับได้ลงเล่นเพียงแค่เก้านัดเท่านั้นและทำประตูได้เพียงหนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์ถือว่าน้อยเกินไปครับแล้วก็มีข่าวเลยครับว่าคอนเต้ไม่ค่อยพึงพอใจแล้วก็ไม่ประทับใจในผลงานของอเล็กซิส ที่ในช่วงสัญญาของการยืมตัว ก็เลยมีข่าวนะครับว่าอินเตอร์ไม่พร้อมที่จะใช้ออปชั่นซื้อขาด และก็พร้อมที่จะปล่อยตัวอเล็กซิสให้กับแมนยูกลับคืนไปใช้งานเหมือนเดิมครับทีนี้ แมนยูซวยสิครับตอนแรกเนี่ยหวังไว้ว่าปล่อยอเล็กซิสไปแล้วนะครับเป็นการที่จะแบ่งเบาภาระในการที่จะต้องจ่ายค่าเหนื่อย ที่แสนแพงของอเล็กซิสเนี่ยหลักๆเนี่ย สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ไปจนถึง ห้าแสน ปอนด์ต่อ week นะครับโยนภาระให้กับอินเตอร์มิลานไปแล้วก็คาดหวังว่าอเล็กซิสจะสามารถแจ้งเกิดได้คือการที่ไปเล่นในฟุตบอลเกาโชเซลอิตาลีที่มันมี step ช้ากว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันได้ทำให้อเล็กซิสกลับคืนสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแต่กลายเป็นว่าอเล็กซิสไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มเก่ง ได้เหมือนเดิมครับมันเลยทำให้อินเตอร์มิลานมีแนวคิดว่าจะปล่อยให้อเล็กซิสเนี่ยกลับมาอยู่กับทางแมนยูและทีนี้แมนยูก็ซวยสิครับคือตอนแรกเนี่ยแมนยูต้องการที่จะให้ทีมอื่นเนี่ย เซ้งต่อกับทางอเล็กซิสไปนะครับแต่พอมาอยู่กับทางแมนยูต่อไปเนี่ยโซชาบอกว่าเอาสิวะเอายังไงวะเนี่ย เพราะว่าอะไรครับโซชาเขามีโครงสร้างมีโปรเจกต์ระยะยาวในการที่จะสร้างทีมแมนยูด้วยแข้งพลังหนุ่ม คุณคงได้เห็นนะครับว่าในแต่ละคนที่ลงเล่นในทีมยูไนเต็ดชุดนี้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยที่ไม่สูงมากนะครับคือส่วนใหญ่ประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีประมาณนี้นะครับนักเตะแต่ละคนเนี่ยอยู่ในช่วงวัยกลัดมันวัยพลังหนุ่มไฟแรงประมาณนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพวกแรชฟอร์ดมาร์เซียลดานนี่เจมส์นะฮะมีเฟร็ดก็ดีนะครับมีวานบิสซาก้าแบรนดอนวิลเลียมส์เห็นไหมครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแข้งที่ไม่ได้แก่เกินแกงเลยนะครับแต่พออเล็กซิสมาอยู่กับทีมเนี่ยโอ้โหวัยแตะหลักสามแบบเนี้ยแล้วมีค่าเหนื่อย ห้าแสน ปอนด์เนี่ยต่อ week มันมองไม่ออกเลยนะครับว่าอเล็กซิสจะเหมาะสมกับวิสัยทัศน์การทำทีมของทางโซชาได้อย่างไรถูกต้องไหมครับและถ้ามาอยู่กับแมนยูแล้วเนี่ยแล้วโซชาจับอเล็กซิสนั่งเป็นสำรองเนี่ยมันจะคุ้มเหรอฮะเพราะว่าอย่าลืมคุณต้องจ่ายค่าแรงต่อ week ต่อเดือนหลักๆ สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ ห้าแสน ปอนด์ต่อ week เนี่ยมันไม่คุ้มครับบอกเลยว่าตอนนี้ แมนยูไนเต็ด ตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและการที่อเล็กซิสต้องจะกลับมาแล้วคุณอย่าลืมนะครับว่ามันจะมีทีมไหนที่จะกล้าลงทุนกับอเล็กซิสในช่วงนี้ช่วงที่โควิด สิบเก้า เล่นงานสโมสรแต่ละสโมสรอย่างสะบักสะบอมแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าแมนยูก็เจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเหมือนกันในการที่จะเขี่ยทิ้งอเล็กซิสออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเราครับเป็นทางเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือสุดขนาดนี้ใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าตอบโจทย์คุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้กราบขอบคุณอย่างสูงครับ